หมามันตกใจบัง บังไฟบังตะไลบุญกฐิน มันก็เลยแลนมามันก็เลยมาอยู่หน้าบ้าน
ภาษากลางได้ไหมคนกรุงเทพฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> หมา หมามันตกใจ บังตะไลบังกระโพกบังประทัด มันก็หนีมามาอยู่มาอยู่อาศัยอยู่หน้าบ้าน จะเอาไปอยู่บ้านหลังนู้นละ
มันตกใจประทัด
อืม
ใช่ไหม
ฟีดปิ่งวีดตุ่มมัน มันไปใส่แล้วเหรอเก่ง
แล้วก็เลย
เอาอาหารไปให้มันกินเอาน้ำ
มันเชื่องไหม
มันให้จับด้วย
มันเชื่องไหม
เชื่อง มันอยู่หน้าบ้านตานันเด้เก่ง
ไม่เจอ
อาจจะพี่นั่ง พี่นั่งหมาดับอยู่นี่ไปไปใส่แล้ววะ อันไหนเก่ง ให้พูดหาเจ้าของ เล็กน้อยไต่หยังเล็กน้อยไต่หยังเล็กน้อยให้ผู้ใหญ่ บ่แมนออกไปแล้วบ่แมน
ลูกหมามาจากไหนก่อน
นี่นี่นี่ ไม่ไต่หยังแม่ อันนี้ลูกมาอันนี้ อยู่น้ำย่ายก็ได้บ่มีหมองอยู่อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ อันนี้อ่ะอันนี้มาลูกมา เอาน้ำมาตั้งลง เอาลูกนี่คานิว่านี่คานิว่านะลูกเนาะ นี่อ่ะ กินคานิว่าด้วยกินข้าวด้วยเนาะ ไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นให้ให้เพื่อนอยู่ด้วยได้ไหมลูก อันนี้ก็หมาจร มาลูกมา อืม อืม กินคานิว่าอ่ะลูกอ่ะมา ตุนให้เขาอยู่ด้วยนะลูกนะ เนี่ยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ให้จับได้ไหม
นี่เด้อ
เออจับได้เชื่องด้วย
หมาใครหายเมื่อวานเนี้ยมาเอามันแน่มันคือทอดบ้านเลยตนมัน
ระบุ location ด้วย
เนี่ยอยู่อันอยู่อยู่ประตูวัดหนองกุงวัด วัดหนองกุง
ตำบลอะไร
ตำบลพรเจริญอำเภอพรเจริญ เนี่ย
จังหวัด
จังหวัดบึงกาฬ เธอเอายาให้กินแล้วนี่เก่งมิจะแผล เนี่ย
สรุปจัดมาไหมขอจับหัวได้ไหม
เนี่ยจับได้จับได้
เชื่องไหมโอ้เชื่องเหรอ
เดี๋ยวจะให้อยู่กับตุนละเนี่ยมิจะแผลเนี่ยเดี๋ยวยายเอายาให้กินพรุ่งนี้เนี่ย รู้เลยบ้านนี้ทุกคนจะมากัดมัน
มาตามสีเหลืองมาแล้วลูก
เอาลูกมาเอาลูกมากินนะลูกเขาจะแย่งเอาลูกอ่ะกินถ้ากินถ้ากินถ้านอนนี่ก็ได้นี่นอนเลยไปเข้าไป ได้สิตีที่มันหายไป มากินซะลูกกินซะ นอนนี่ก็ได้เดี๋ยวยายแถอยู่น้ำ
การเป็นเด็กหน่อยเนาะมันลงจากบ้านเนาะเบากับว่าได้
โอ้ยบอกบ่ได้เนาะจักเฮียนทั้งใดมันอยากให้เขาไปส่งอยู่เด้
บ้านอยู่ไหนถามดูล่ะ
เขาวางอยู่ทั้งบ้าน ทั้งวัดทั้งผุนว่าสันมันแลนมา ประทัดดังตุ่มตุ่มมันก็แลนมาเลยพี่น้องเอ้ยมาเอาเด้ออยู่เฮียนพ่อใหญ่นั่นเด้อเฮียนพ่อใหญ่ร่องอันนั้นพุ่มสมบัติ มาผู้ใดมาเอาทั้งนี้ที่จับไว้บอกก็ได้จะเอาไปส่ง แต่ว่ามันได้กินข้าวกินน้ำก็โอเคแล้วมันได้กินขั้นที่ว่าถึงจะลงบ้านไข่ทองอิ่มไว้ก่อนลูก เห็นบ่
วันเก่งเหรอ
อืม
เอาเอาอาหารไปให้มัน ไปไป ไปกินก่อนลูกไป บ่ต้องย่านดอกยายวันยายวันรถใจดีขึ้นอย่าง
มันบ่ย้านดอกแต่ว่ามันมันอยากเหมือนกับว่าอยากบอกเขานะ
เออ หนูจะบอกว่าอะไรหนูจะบอกว่าอะไรหนูจะบอกว่าอะไรเอาไปส่งบ้านเหรอ
เอาไปส่งบ้าน อืมจักบ้านอยู่ไส
บ้านแล้วบ้านหนูอยู่ไหนล่ะพี่น้องครับอายายวันบอกเนี่ยไม่ไม่อยู่ประกาศตามหาเนี่ยเอาตามจริง
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่มันหมาผู้ใดมาเอามันในลิตนมัน
ลงมาจากไหนก็
เนี่ยมันมันมาจากทางวัดใหญ่
มาจากงานอะไรหนูกลัวเสียงประทัดใช่ไหม
มันมาจากทางวัดใหญ่มือว่านนี่เขาแห่รถแห่มาจุดประทัดน่ะ
นี่
เนี่ยมาเบิ่งเด้อมาเอามันในตนชาติ
ลักษณะ
เนี่ยอืม หมามีเจ้าของหมาให้จับหมา
ดำนะครับเป็นสีสีดำนะครับท้องขาวหางกระติมีข้อน้ำตาลน้อย
ใส่ถุงเท้าพร้อมใส่ถุงเท้าสีขาว
เออ หน้าตาน่าเอ็นดู
ไปกิน ไปกินข้าวไปลูกไป อ่ะไปกินข้าวเด้อนี่ยายคานิบ้ามาให้กินไป ถึงที่หิวก็อิ่มท้องโอ้ถึงที่โรงพยาบาลก็อิ่มท้องไปไปนอนหันเด้อ ถ้าเจียมีคนเห็นเดี๋ยวพูดบอกพี่น้องเอ้ยมาตามมาเด้อ เนี่ยมันอยากให้เฮาอยู่น้ำมัน มันอยากมันอยากมันจะขอความช่วยเหลือ นี่ หมาขอความช่วยเหลือนี่ เห็นบ่นี่ไปอยู่หันเลยลูกอยู่เฮียนยายไป ไปไปไปนอนนั้นไป ไป โอ้ย ไม่มาลูกไปกินข้าวไป เก่งมันขอความช่วยเหลือเก่งจะเห็นจังได ไปกินข้าวไปลูกไป เออมันขอความช่วยเหลือ มันอยากให้ไปส่งบ้านแต่มันบอกบ่ได้ บ้านอยู่ทางไหนเนาะขี่รถเลาะซะบ่เนาะ ใส่ซาเล้งเลาะซะบ่มื้ออื่นนี่ ใส่ซาเล้งเลาะไปทางพุ่น
เสียงแล้วก็น้องตกใจเสียงประทัดจากบุญอะไรนะ
เดี๋ยว อืม บุญพเวท
บุญพเวทนะครับแล้วน้องก็
โอ้บุญกฐิน
อ่ะน้องตกใจเสียงประทัดจากบุญกฐินแล้วน้องก็วิ่งเตลิดมานะครับทุกคน
เนี่ยเห็นบ่นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวใส่ซาเล้งขี่เลาะบ้าน
เอาไว้ในเอาให้มันนอนในเฮียนไป
บ่เดี๋ยวใส่ซาเล้งผูกเสื้อแล้วก็สิขี่เลาะบ้านทางคุ้มนั่น
ไม่สิมันใจบนอยู่กับเนื้อกับตัวมันสิแลนหายหนีหายไปขึ้นนี่
ที่ขี่เลาะคุ้มนั่นเดี๋ยวมันก็สิฮู้ว่าไปฮอดคุ้มมันมันก็ต้องรู้
เอาแล้วถ้าสมมุติว่าขึ้นนี่มันถึกหมาตัวอื่นมาแลนอะไรล่ะ
บ่มันอยู่นี่สองคืนแล้วบ่เป็นหยัง ไปนอนไปลูกไปไปกิน เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวใส่ซาเล้งเลาะบ้านให้ เดี๋ยวยายพาไปหาบ้านพรุ่งนี้ เด้อมื้อนี้นอนนี่ก็เด้อลูกเด้อมันขึ้นฮอดบ้าน สงสารมาก ขังมันมันยังสิดิ้นแล้ว
ให้เบนไปอยู่น้ำมีเตยไป
นี่ได้จะเริ่มเตยบ่ลูก
ไปนอนในเฮียนน่ะอย่างหน่อยกับบ่หนาว
เข้าบ้านไหมลูก เข้าบ้านอยู่กับอีเตยบ่ ฮะ
อย่างหน่อยกับบ่หนาว นั่นยายบ้านหน้าตามเศร้ามาก
อืมมันมันขอความช่วยเหลือ
ไปเข้าบ้านลูกไปเข้าบ้าน
เตย
ไปนอนใส่แล้วหนาวหนาว
ตุน
กับบ่มี
ตุน
เอาอีตุนบ่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเลาะบ้านเดี๋ยวเก่ง สิหาทางซอยมัน
แล้วมันสินอนจังได
มื้อนี้มันก็นอนนำมื้อนี้ล่ะมันมีแนวกินอยู่นี่ปล่อยมัน
นอนนี่นะ
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพาขี่ซาเล้งเลาะบ้าน ที่
อุ้ยอุ้ยนอนนี่นอนที่บ้านหลังนี้แหละ
นอนเลยลูกนอนอยู่หันเลยบ่ต้องมาเด้อ เขาสิกัด เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวใส่ซาเล้งเลาะบ้าน เลาะไปทางคุ้มนั่นคุ้มที่มันมาเมียเริ่มแล้วว่า